วัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
โอ้ ช่างพงได้ร้านอ่อนใหม่
ม้าหินอ่อน มันยันป่าตอด กลัวป้าจะตอด
อันนี้ของใคร อันนี้เหรอ
เลาะมาแถวนี้แล้วนี่ตั้งชื่อร้านนี่ละมั้ง
โอ้บอก
ใครอยากนั่งก็นั่ง นี่เขาจะเอาเลาะมานี่ละ
แสดงว่า FC สั่งให้เอามาลงบอก
ใช่ ยังไงกัปตัน
ครับแม่
มาจากไหน
โอ้ อ่า ผมยังไม่รู้รายละเอียดเลยครับแม่
เอ้าเหรอ
<laughs> ครับ ครับผม
ตันอยู่ก่อนก็ยังไม่รู้เลยลูก
นึกว่าโหอะไรสันดอก
ครับ มีร้านจ้างพงหนึ่งชุดตรงนี้หนึ่งชุด แล้วก็เข้าในซอยเศรษฐีสองชุดครับ
อ๋อ
โอ้น่าจะเป็นของกัปตันใช่ไหมอันหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
บ้านพี่ล้อมกับบ้านตรงนี้ครับ
สี่ชุดนะคะจะเป็นของส่วนรว้มนะคะ
โอ
ใครนั่งก็ได้เนาะ
เออเดี๋ยวทำแม่มาต่อยนี่
นะคะอันนี้เป็นส่วนตัวของแม่มาต่อยนะคะ คุณแม่ให้มา
บ้านเยเขียวดิ
ค่ะ
เยเขียวกับล้อมบ้านล้อม
ค่ะ
อ๋อไปนั่งตรงนู้นแล้วน่ะเนาะ
ค่ะนั่งข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้
นั่งด้วยกันเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาเมื่อกี้เพิ่นว่าสองอันนี้เอาไว้สองอันนั่นเอาบ้านล้อมกับบ้านเขียวคนละชุด
จ้า จ้า
อ๋อคนละชุด
แต่ให้นั่งได้ส่วนรวมด้วยกัน
ค่ะแกบอกหนูแล้ว
เอาเขาคือบอกอาหารมาให้เพิ่นมานำกัน
โอ้โหสองคันรถพุ่นได้เฮ้ย
หนึ่งสองสาม หกป่ะเจ๊
โอ้
ไม่
เจ๊มาหกบ่
ได้น้อยเด้อ
เลยนะ
สองคันรถมีตู้เย็นด้วย
อืม
ตู้เย็นเป็นของใครกัปตัน ตู้เย็น
ครับผมกัปตันอ๋อ ตู้เย็นเป็นของช่างพงครับ
นึกว่ากัปตันนึกว่าเป็น
หรือเปล่า
กัปตัน
หรือเปล่า เพราะว่าเขายังไม่ลงจากรถผมก็เลยไม่รู้ว่าของใคร
เจ้าของตัวเขายังไม่รู้เลย
น่าจะใช่หรือเปล่านะ
เหรอ โอ้
โอ
อ๋อ
ยอันเดียวกั้นทลา
เดี๋ยวนี้นะคะ สองคันรถเลยเนาะแม่ เนาะแม่พี
ใช่ เพราะมันเยอะไง
อืม
มีตู้เย็นด้วยลูก เพราะว่าอากาศมันกำลังจะร้อน
โอเคครับผม
ใช่ค่ะ
ตู้เย็นมา
ร้อนมาก
ของ แม่มาต่อยลูก
เขาเอากล่องมันให้บ่
เอากล่องใช่ไหม พัดได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้
หนูอยากได้กล้อง เออว่าจะไปเอามาให้
อยากได้กล่อง
น้องไฟ
<laughs>
ว่าอยากได้กล้อง อยากได้อยู่บ่อือบ่วะ
แดดร้อนนอกขนาดบ่ายเท่าไหร่แล้วนะนี่
โอ้จะ4 โมงแล้วนะยังร้อนอยู่เลย
โทรศัพท์ผู้ใดว่าผู้เดียวเนี่ย
มันไม่ได้ครบคลิป
ขอบคุณค่ะ
นู่นนะคะอีกคันหนึ่งอีก
ปิดแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าม้าหินอ่อนนะคะ
ว่าอยู่ออกว่าผู้เดียว
เหมือนของแม่ ทีนี้เราก็มาช่วงเช้าก็มีที่นั่งแล้ว
ค่ะพอมีที่นั่งเล่น
เขาที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็มีที่นั่งไลฟ์สดกัน
ใช่ ต้นแดดอ่อนเนาะช่วงนี้
กันสีแดงแรง
ช่วงเช้าถ้าช่วงเย็นๆนี่นั่งไม่ได้เลย
ก็สีแรงๆเดี๋ยวก็ไปฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น
เพราะมันร้อนก้น
โอ้ตาซ่านขี่รถล่าแล้วบ่เป็นแล้วเนาะรถอุ้มบุญแล้วนะ
เราจะวิ่ง
แล้วถ้าไปข่าวฟังพุ่นเนี่ยมันฮ้อนแท้ดินี่
ค่ะ
เนาะมันฮ้อน เราผัดมีแต่ ดินอยู่ฝั่งร้อนๆเอารถมาอย่าพึ่งได้
ถ้าร้อนมากเลย
โอ้รถอุ้มอิ่มบุญเป็นแล้วเนาะ เออซ่อมมาแล้วนี่
ทำมาแล้ว
ซ่อมมาวันไหนคะนี่
ได้2 วันนี้แล้ว
โอ้
มันเป็นอะไรตา
อ๋อใครมาเปิดกุญแจไว้ เดี๋ยวก็ไปหมดเลย
เอ้า
ตานั่นแหล้วหลงเปิดแล้วไหมั
ม นเป็นอะไรตาไปชอบมันเขาบอกว่าเขามันเป็นอะไร
ไม้
ยางมันรั่วบ่
มันยางมันรั่วเฉยๆคือหลานชายเราเอา
แค่ไปปะยางเปลี่ยนยาง
อ่านวันนี้โทรไปหาแม่อ้ออยู่สกลบอก
ไป มันรั่ว
ค่ะ
ไปธุระเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
ไปธุระมานานแล้ว
มาแต่เหิงบอก
ไปธุระสกล
แดดร้อน
ว้าแดดฮ้อนแท้ โหดปกฮ้อน
เขาไปไหนเขาลุงไปไหนเขา
เขาอยู่บ้านไร่
ลุงก็อยู่บ้านไร่นู่นค่ะ
อ๋อเขาอยู่มันไรผู้หลวง
จ้ะ
อืม
อันนั้นเขาเอามาให้ใครบ้างนะแม่
ไหน ไหนว่า
บอก
เห็น
เอามา
มิยุกิบอกว่าอะไรวันเกิดมิยุกิเขาซื้อเนื้อซื้ออะไรกินตอนเช้า
นี่ละนี่
กินนี่มั้งนี่
ตอนโอ้ตอนเย็นตอนเย็น
เพราะว่านี่เดนี่เขามีโต๊ะเก้าอี้แล้วเขาก็จะมาฉลองที่นี่มั้งแมลงนี่
เออ อืตอนแรงตอนแรงใช่
เขาจะเอาโต๊ะเก้าอี้มาลงแล้วก็นี่นะจะกินตรงนี้แหละ
อื
น่าจะกินนี่แหละ
มใช่ใช่ใช่
เนื้ออะไรก็น่าจะกินนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวแม่มาต่อจัดการหรอก
ซาไก่กับลาบหลับกับลาบกับลาบหมูแบบนี้แหละ
ไม่ มี
เอาทอดไก่บ่
หมู
หรือว่าต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่
อ๋อ
ลาบไก่ต้มไก่
ต้มไก่สว่าไก่ อ๋อเดี๋ยวก็เอาเข้าไปบ้านพี่ละวันเนาะกับไอ้นั่นอีก2 ชุด ใครมาเยี่ยมมาเยือนก็ได้นั่ง แต่มาอยู่ฝั่งนี้เย็นนะนี่
เย็นมันมี
นี่
มันหมเด้
ต้นไม้
ลูกตาขบบ่นี่
มันได้หมลูกตะกรุบนี่ละเห็นไหมมันได้หม
ลูกตะ
บ้านเราเรียก
เอา
หมากตะกรุบเนาะ
บ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้เขาให้คนเช่าบ่ ให้คนเช่าอยู่บ่
ไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกอยู่
ไม่ได้อยู่แล้วไทยบ้านนอกไปอยู่นู่นแล้วได้
นะ ที่บ้าน
เอาบอกเขาไม่ได้อยู่นี่หรอ
นานแล้วนะเนาะแม่ผู้ช่วยเนาะแ
ก็มีคนอยากจะ
เอาแล้วไม่มีคน
ม่พี่
มาเช่า
อยู่เลยบอกนี่
อืม
เดี๋ยวไปติดต่อใคร
ไม่มีคน
ไม่มีแล้วอยากเช่าบ่ตาชาญอยากเช่าบ่
เนาะ มี FC มี FC อยากมาเช่า
โอ้ให้เขามาโลด
ก็มาเช่าเลยแล้วค่ะก็ติดต่อเลย
ให้เขามาเลยเพราะว่ามันไม่มี
บ้านต้นฮักเลยเนาะ
แมน
บ้านนาเพื่อนเนาะ
บ้านนาต้นฮัก
บ้านนาต้นฮัก
ก็อันนี้ก็ไม่พีกับ
เดี๋ยวจะไปหาคุยกับเขา
เป็นยังไงบ้างคะโล่งไหมคะ
โอ้โล่งค่ะโล่ง
โล่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็
สบายดี
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้แม่ออฟแม่พี
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะ
เรามาอยู่อิสระมันดีแล้ว
เราก็เต็มที่นะคะเราก็
ใช่ค่ะ
เราอิสระ
เป็นยูทูบเบอร์อิสระแล้วทีนี้
เปิดทั้งสองช่องไปเลย
จับแต่กล้องแล้วนะ อันนี้ FC ท่านมาจากสุราษฎร์นะ
บ่
มาจากสุราษฎร์
แล้วกลับแล้วบ่
กลับเลย
อ๋อแล้วคันขาวนี่บ่จ๊ะ
จ้าพอดีเขามาพอดี
โอ้
นี่ใช่ไหมนี่
ถามให้ย่าแล้วก็เลยแมวนะไปตามแมวนะไปตาม
สุกแล้วหุกเนาะ อื
น้องแมวไปตามมาบอกว่าให้รำให้ด้วยจะ3
ม
คนคนว่า
อืมก็พอดีเลยค่ะ
ย่าก็เลยพอดีย่าก็มาเลยเอาเขาไปร
ลำแล้วบอก
ำแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ตอนเที่ยงนะ
เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
เมื่อกี้นะรำเสร็จเมื่อกี้
ตามเมื่อกี้นะตา
โอ้ได้ยินอยู่ เออเห็นในคลิปน้องพลอยเป็นไรไปเมื่อเช้า
พอดีมันไม่มีเครื่องก็เลยให้พ่อมาต่อยเอารถพ่อมาต่อยมาเปิดหน้ารถเลย
เห็น ในคลิปน้องพลอยร้องไห้อยู่
โอ้
อ๋อเครื่องเขาออกไปทางนู้นเนาะ
น้องพลอยร้องไห้
แม่พาไปหมด
เห็นในคลิป
แม่ไม่ใช่เหรอ
เขาเอาไปเบิร์ดวันนี้
เออน้องพลอยร้องไห้
นะ
ไม่ได้ร้อง
โอ้น้องพลอยร้องไห้
เอาใครร้องไห้
เป็นกำลังใจให
ทำไมเมื่อเช้าอ่ะ
แม่
้
ได้ร้อง
เหรอ
ไปดูที่คลิปพี่เมย์ได้เลยแม่ร้อง
เออใช่เหรอไม่ใช่น้องพลอยเหรอ
ไม่ใช่แม่ร้อง
โอ้
แม่ทำไมถึงร้องไห้หนู
ยนะแค่ตายังบอกเลยตายังบอกว่า
ฮะ
ตา
น้องพลอยร้องไห้
ตาเหมือนที่ย่าร้องไห้ที่เขาเอาแม่โสระพีไปนั่นแหละ
อืม
ถ้าเขาเอาไปถ้าไม่มีคนกลั่นแกล้งเราจะไม่อึกนะเวลาเราคนกลั่นแกล้ง่แล้ว
ใช
อันนี้
มันจะอึกมากนะตา
เขาร้องไห้เพราะอะไรอันนี้เขาเอามา
อ้าวเจ้ายังมาฮูบ
หืม
บ่
่
ได้หูจักอย่างนี้
โอ้
อ้าว
ก็สำหรับคลิปนี้นะใจด้วยนะคะกับช่างพงนะคะ
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะช่วยกดไลค์ให้แม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ก็พี่นวันนะคะแล้วก็ ใครอีกนะเนี่ย พี่เขียวนะคะ
คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างอะ